สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสถานการณ์สำหรับพลังงานวันนี้ที่เข้ามานะคะว่า พลังงานวันนี้ที่เข้ามาในแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์กันแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะใช้ ไพ่ Oracle นะคะ ขอ3ใบเหมือนเดิมนะคะ ดูสถานการณ์ของแต่ละท่านเนาะ ว่ามีทิศทางแนวโน้มไปทางไหนกันบ้างนะคะ ถ้าตรงแล้วใช่ฟังต่อนะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ตรงไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านได้เลยนะคะ Higher Power กำลังอยู่ในช่วงของการดึงดูดในเรื่องของความรักหรือเปล่าคะ ดึงดูดความรักที่ดี นะคะ หรืออยู่ในช่วงของ มันมีแรงดึงดูดอันมหาศาลนะคะ ในเรื่องของด้านของความรัก ความสมหวัง การได้ก่อนหน้านี้การได้เรียนรู้ตัวตนตัวเองว่าเราต้องการสิ่งไหน ต้องการคนแบบไหนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราอะค่ะ ไปต่อ แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ของการยืดหยุ่นนะคะ พยายามแบบ balance ยืดหยุ่นกับความรู้สึกความคิดความนึกคิดนะคะ อีกหนึ่งใบนะ ว้าว โชคดีกำลังจะเข้ามานะคะ ถ้าใครเป็นโสดอยู่นะ เหมือนคุณปรับ balance สมดุลในเรื่องของความคิดจิตใจ รูปร่างร่างกายนะคะ หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงของการดูแลสุขภาพร่างกายด้วย ทั้งในทางด้านของสุขภาพทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกาย นะคะ อาจจะมีการออกกำลังกายนะเราถ้าสำหรับคนโสดอะค่ะ มีเกณฑ์ว่าคุณกำลังจะดึงดูดคนดีๆ คนที่เหมือนเข้ามาแล้วเป็นความโชคดีในชีวิตของคุณนะคะ บางคนอาจจะได้เจอแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามาถามเนาะว่าตอนนี้สถานการณ์ของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ถ้ายังไม่ได้เจอใครเข้ามาตอนนี้ บ่งบอกว่า สิ่งอะไรบางอย่างที่คุณ เหมือนคุณเข้าใจความเป็นตัวตนของคุณ มีการเยียวยารักษาอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ ดูแลสุขภาพ กลับมาดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกาย ยืดหยุ่นทั้งภาวะทางด้านจิตใจและร่างกาย อาหารการกินนะคะ เหมือนจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็จะเป็นความโชคดีให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอเช็คพลังงานตัวตนกันแต่ละท่านแต่ละคนหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละท่านแต่ละคน เป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้นะคะ เห็นสถานการณ์ ไปบ้างแล้วเนาะ อยู่ในช่วงของการพัฒนาการเรียนรู้ หรือใครอยู่ในช่วงของการปฏิบัติธรรม หรือเปล่าคะ นะ ค่อนข้างจะแบบ เหมือนว่าถ้าจะเป็นความรักที่จะเข้ามาค่ะ คุณค่อนข้างจะคัดสรร ความรัก แบบเป็นความรักที่ในเชิงของการถูกต้อง แล้วก็หาคนที่เป็นคนที่จิตใจดี มีศีลที่ดีนะคะ เพราะคุณดูแล้วเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนธรรมะธรรมโมชอบการปฏิบัติ การทำสมาธิหรือชอบเรียนรู้อะไรที่แบบ ชอบเรียนรู้เสมอๆ คุณค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะ ในภาวะของ ทางด้านจิตใจนะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ ด้วยอาชีพด้วย อยู่องค์กรบริษัทใหญ่ๆ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะ คอยแนะนำ ให้ความรู้กับผู้อื่นได้ด้วย แล้วก็ higher power ขึ้นมาเนาะ บวกประกอบกับ The Hierophant นะคะ เอ็มค่อนข้างมองว่าคุณเป็นคนที่ ปฏิบัติอยู่ในเชิงของการปฏิบัติธรรมเลยนะ แต่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าปฏิบัติแล้วจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบ คือคุณสามารถแบบ balance อะเอาค่อนข้างจะตรงกับ ไพ่ Oracle พอสมควรนะคะสามถ้วยขึ้นมาคือคุณก็สามารถไปอยู่กับกลุ่มสังคมสังสรรค์ปาร์ตี้งานเลี้ยงได้นะคะไม่ได้แบ่งแยกแตกแยกอะไรกับผู้คนนะคะดูแล้วคุณก็สามารถใช้ชีวิตใช้ความสุขได้ดี นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมกัลยาณมิตรเยอะ นะคะ อย่างที่บอกว่าหลายๆท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์มีความมั่นคงสูงเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะมีความหนักแน่นทั้งภาวะทางด้านจิตใจ แล้วก็ ทั้งทรัพย์สมบัติก็ค่อนข้างจะมีความพร้อมในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะ อีกหนึ่งใบค่ะเป็นคนที่มีไฟมากๆด้วยเวลาจะทำอะไรค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ลงมือลงแรงทำไป แต่ว่าทำอยู่ด้วยมาตรฐานที่อยู่ในพื้นฐานของความดี ไม่ได้เป็นคนแบบขวาจัดหรือซ้ายจัดนะคะเพราะว่าไพ่ให้เอ็มเห็นตั้งแต่ใบนี้ขึ้นมาแล้วเนาะ flexible เนาะค่อนข้างมีความยืดหยุ่น นะคะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีดูแลบุคลิกตัวเองดี บาง ถึงคุณจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติหรือฟังธรรมะก็ตามนะคะแต่ก็เห็นว่าไม่ได้แปลกแยกก็คือสามารถเข้ากับสังคมเข้าใจผู้คน อยู่รวมกับผู้คนได้แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบเกื้อกูลให้กับผู้อื่น ด้วยแล้วอย่างที่บอกว่า ตามสถานการณ์ถ้าใครโสดอยู่มีเกณฑ์กำลังจะ ได้คนดีๆเข้ามานะคะ หรือกำลังจะได้รับโอกาสของความโชคดีอะไรบางอย่างในทิศทางในเรื่องของความรักก็ได้ ถ้าสำหรับคนมีคู่อาจจะกำลังมีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามากับทั้งตัวคุณและคู่ของคุณได้ด้วยนะคะ โอ้พลังงานของคนวันนี้นี่ที่มารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ สถานการณ์หลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ พลังงานตัวตนดีแบบนี้แล้ว เดี๋ยวมาดูพื้นดวงกันหน่อยแล้วกันนะคะ ว้าว The Tower หลายๆคนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะคะ ภายในเดือนนี้หรือระยะอันใกล้ๆนี้ หรือก่อนหน้านี้น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามากระทันหันกับคุณ ทำให้คุณ พัง คุณจบกับเรื่องบางเรื่องมาแบบกระทันหัน แล้วมันทำให้คุณแบบ เหมือนเข้ามาดูสภาพจิตใจภายในของคุณมากขึ้น เข้ากลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลสภาพจิตใจภายใน หรือใครหลายๆคนนะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรนะคะ ว้าว <laughs> ถ้าใครโสดอาจจะมีเกณฑ์ว่ากำลังจะมีความรักพุ่งชนเข้ามาหาคุณนะคะ แบบกระทันหันเลยนะ เพราะว่าให้เห็นว่าเหมือนคุณถึงเวลาแล้ว คุณพร้อมแล้ว ที่กำลังจะได้เจอรักที่ดีนะคะ คุณไม่ได้เป็นคนเก็บตัวด้วยอะ ถึงคุณจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของธรรมะ ชอบฟังธรรม หรือเป็นคนปฏิบัติก็ตาม แต่คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเอาตัวเองซ่อนเร้นจากโลกอะค่ะ คุณมีความเข้าใจในความแบบธรรมดา ความพื้นฐาน การดำเนินชีวิต ความเป็นไปของโลก คุณเอาตัวเองเข้าหาผู้คน เข้าสู่ผู้คน มีความสุข นะคะ ยังไงต่อ The High Priestess เซนส์สัญชาตญาณ การตื่นรู้ อารมณ์ หรือสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น นะคะ จะถูกเปิดเผย สามถ้วย ความสุขสังคมนะคะ ไม่รู้ว่าใครก่อนหน้านี้ไปอยู่ในความรักที่เป็น ในเรื่องความรักที่ โอเค ก่อนหน้านี้น่าจะโสดกันมาสักระยะหรือว่าอยู่กับตัวเองมาสักระยะ ก่อนที่คุณจะเข้าสู่สังคม ก่อนที่คุณจะปลดล็อกอะไรบางอย่างกับตัวคุณเองอะค่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรที่มันกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความลับ มีบุคคลที่3เข้ามา ไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลที่3ที่เข้าไปในความสัมพันธ์นั้น หรือมีบุคคลที่3ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ มันทำให้เห็นถึงการหยุดนิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้ สักระยะหนึ่งการถูกปล่อยปละละเลยนะคะ มันเหมือน เดี๋ยวเอ็มค่อยมาขยาย The Tower เนาะ เอ็มอยากพูด The Tower มากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเอ็มขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ เห็นไหม เหมือนคุณจะหลุดออกจาก ความรักที่เป็นความลับ แล้วถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับ คุณค่า ได้รับเกียรติ เป็นการให้เกียรติ สำหรับเวลาคนที่เข้ามา คบคุณ ที่คนที่เขาจะเข้ามาคบคุณนะคะ The Tower ขึ้นมาแบบเนี้ย ที่ตัวตนอย่างเงี้ย แล้วพื้นดวงแบบนี้ แล้วในอดีตเป็นตำแหน่งของสี่ดาบ ถ้าใครก่อนหน้านี้อยู่ในความรักที่เป็นความลับนะคะ เป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผย มีบุคคลที่3 หรือตัวคุณเอง แม้กระทั่งตัวคุณเองต้องไปเป็นบุคคลที่3นะ มองว่าสถานการณ์นี้กำลังจะจบ หรือบางคนจบมาแล้ว นะคะ คุณกำลังจะได้รับความรักดีๆเข้ามา คุณจะได้รับการถูกให้เกียรติ เหมาะสมกับสิ่งที่คุณควรจะได้รับนะคะ The Empress เนี่ย The High Priestess อะค่ะ มันเป็นไพ่ของความรักที่เป็นความลับเนาะ เปิดเผยไม่ได้ แต่ในอนาคตอันใกล้อะ The Empress คือความรักที่มันเป็นการเปิดเผย เป็นความรักที่คุณจะได้รับถูกการให้เกียรติ เป็นความรักที่จะเชิดหน้าชูตาออกสู่สังคม นะคะ จะมีอาจจะไปถึงการแต่งงานได้เลยก็ได้ หรือ คุณอาจจะคบกับใครมาสักระยะหนึ่งนานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผย เว้นระยะห่างกันก็ตามนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ หรือณจังหวะเนี้ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว พลิกผันจากคนในความลับกลายเป็นตัวจริง นะคะ จากคนในความลับกลายเป็นตัวจริง ได้ด้วยนะ หรือว่าถ้าความสัมพันธ์อย่างที่เอ็มบอกอะค่ะ ถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์หรืออะไรอะอะไรที่มันความเป็น The Tower เนาะ อะไรถ้าฐานที่มันไม่มั่นคงมาตั้งแต่แรกค่ะ ทุกอย่างมันจะถูกพังทลายไป แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตในเรื่องของความรักของคุณนะ มาดูกันต่อ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะได้เดินจากกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณมาแล้ว นะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหาเนาะ8ถ้วย อาจจะเป็นด้วยเพราะความไกลกันนะคะ ความ ในเรื่องของความไกลกันประสานต่อกันไม่ได้ เป็นคนที่อยู่ในความรักเป็นคนที่อยู่ในความลับ ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มันอาจจะตอบโจทย์หัวใจคุณนะคะ แต่ว่า นั่นแหละค่ะ คุณอาจจะถูกปล่อยปละละเลยมา มองไม่เห็นคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวคุณมา เพราะว่ามันเป็นสีดาบในตำแหน่งอดีตเนาะ ถ้าในเรื่องของความรักอะค่ะ ความเป็นสีดาบอะมันบ่งบอกถึงการคุณถูกละเลย คุณเลยจำเป็นจะต้องออกจากความสัมพันธ์นี้มาค่ะ The Emperor เห็นไหมไพ่คู่ก็ขึ้นมานะคะ คุณมีคู่ของคุณอยู่นะ คุณออกจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่างมา เพื่อคุณจะต้องมาเจอคู่ของคุณนะคะ คุณหลังจากนี้ไปอ่ะ เอ็มมองว่าคุณจะได้รับการปกป้องการดูแลนะ คู่ของคุณคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะคะ มีความเป็นหยินเป็นหยางนะ แต่มันมีความลงตัวกันนะ ความเป็นสเตนนะคะ เวลามันเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าไม่เคยได้รับการถูกปกป้อง ไม่เคยได้รับการถูกให้เกียรติเลย คุณกำลังจะได้คนที่เข้ามาให้เกียรติคุณ ดูแลปกป้องคุณ เป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับคุณนะคะ เอ็มมองว่าไม่เกินภายในเดือนนี้แล้วนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้เพราะว่า The Tower ขึ้นมาใบแรก เอ็มว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่มันก็จะจบเร็ว แล้วอะไรที่ดีที่ใช่มันจะมาเร็วเช่นกันนะคะ อยู่ๆมันพังมันจบ เอ็มมองว่าพลังงานอันนี้ไม่เกิน3เดือน เพราะว่า The Tower ขึ้นมาใบแรกค่อนข้างจะเร็วพอสมควร เพราะก่อนหน้านี้4ดาบ คุณไปติดค้าง ไปชะงัก ไปรอคอย ถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นระยะเวลายาวพอสมควรแล้วอะค่ะ เหมือนคุณต้องนิ่งอยู่ กับความโดดเดี่ยว กับการอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนพลังงานเมื่อกี้ที่เอ็มพูดขึ้นมาเนาะ ที่ให้เห็นว่าพลังงานตัวตนของคุณน่ะ มันให้เห็นว่าคุณน่ะเหมือนมีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองเข้าใจ บางคนหลายๆคนอาจจะแบบ ไปปฏิบัติมาด้วยซ้ำไป แต่ว่าคุณก็ไม่ได้เอาตัวเองออกจากโลกอะค่ะ คุณก็ยังเอาตัวเองอะเข้าสู่สังคม อยู่กับกลุ่ม อยู่กับสังคมอย่างมีความสุขได้ แต่ก่อนหน้านี้น่าจะไปเรียนรู้อะไรมาเยอะอยู่กับตัวเองมามากนะคะ ก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะ เดี๋ยวขอดูใบสรุปหน่อย ว้าว แล้วการที่เข้ามาของคนคนนี้ค่ะ น่าจะ เหมือนเข้ามาแล้วก็มาหยิบยื่นโอกาส มาหยิบยื่นความสุข มาหยิบยื่น คนคนนี้เข้ามาแล้วแบบเหมือนจะมาช่วยในเรื่องของสิ่งของการเงิน หรือช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณด้วยนะคะ แต่แบบอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหมาช่วยคุณในซะทุกอย่าง เพราะว่าความเป็นเด็กถือเหรียญเนาะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้มาถึงขนาดว่าโอบอุ้มคุณ แต่ว่าการเข้ามาของคนคนนี้จะเป็นการให้เกียรติคุณ การเข้ามาจะเพื่อเข้ามาปกป้องดูแล แล้วก็อาจจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณในทางด้านของด้านการเงินได้ด้วยนะคะ หรือแบบมันทำให้แบบชีวิตคุณมันดูง่ายขึ้น หลายๆคนในที่นี้เอ็มมองว่าน่าจะจาก เพราะว่ามันมี8ถ้วยเนาะ มันมี8ถ้วยขึ้นมาน่าจะออกจากความรักครั้งเก่ามาแล้วนะคะ เอ็มขอขยาย The Tower นิดนึง ใบแรกขึ้นมาคือแบบ The Tower เลย อย่างที่เอ็มบอกค่ะ การจบ การสิ้นสุดก็จะ แบบไม่ทันคุณก็ไม่ทันได้ตั้งตัว และการเริ่มใหม่การมาใหม่ของคนใหม่ๆ หรือการที่คุณกำลังจะได้เป็นตัวจริงอะไรบางอย่างก็ตามนะ มันก็จะมาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน ขอขยาย The Tower ว้าว โอเค จบค่ะ คลิปนี้จบได้เลย The Sun ขึ้นมา อะไรที่มันไม่ใช่มันพังลงหมดแล้วทั้งหมดแล้ว คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ที่เป็นคนของคุณเป็นคู่ของคุณ แบบกระทันหันจริงๆนะ เอ็มมองว่าเร็ว เอ็มไม่อยากพูดถึง3เดือนด้วยซ้ำ เอ็มมองว่าเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ เอ็มตีให้ไวว่า 1-3 เดือนนี้ คุณ สำหรับก่อนหน้านี้ความรักที่มันดูนิ่งดูชะงัก เป็นความรักที่เป็นความลับนะคะ คุณต้องจำใจต้องเดินออกจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะคะ เดี๋ยวจะถึงเวลา ที่จะมีคนนำ มามอบความรักให้นะคะ แล้วมาแบบรวดเร็วมาก แล้วคนคนนี้เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ถูกใจเลยนะคะ การเข้ามาของคนคนนี้ คุณอาจจะมีคำถามว่าทำไมเพิ่งมา หรือแม้กระทั่งคนในความสัมพันธ์คนที่อันเนี้ยแต่มันค่อนข้างเป็นไปได้น้อยนะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่คุณเป็นคนในความลับมาก่อน อันนี้เอ็มให้อีกประมาณ 20% หรือ 30% นะคะ ในพื้นดวงในวันนี้นะ คนที่เคยเป็นความรักที่อยู่ในความลับมาก่อน ถูกปล่อยปละละเลย กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเดินจากออกจากความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วเขาอาจจะได้รู้ใจตัวเอง ว่าคุณมีความสำคัญ กับชีวิตเขา การกลับมาของคนคนนี้จะกลับมาแล้วเปลี่ยนแปลง กลับมาแล้วคุณจะเป็นตัวจริง กลับมาแล้วเขาจะให้คุณค่า อะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ แล้วก็ให้เกียรติคุณนะคะ แต่ถ้า คนคนนี้ ถ้าไม่ใช่ กลับมาเราไม่ใช่แบบนี้ ให้ตัดทิ้งไปได้เลยนะ เพราะการกลับมาครั้งนี้ในพื้นดวงวันนี้ให้เห็นว่า คนที่จะเข้ามา แบบกระทันหัน การเข้ามาของคนคนนี้จะต้องเป็นความสุข เข้ามาเพื่อเกื้อกูล เข้ามาเพื่อเป็นความอบอุ่น เข้ามาเพื่อเป็นการให้เกียรติของ เพื่อเป็นการให้เกียรติคุณนะคะ แล้วคนคนนี้การเข้ามาค่ะ อาจจะมาช่วย support อะไรบางอย่างในชีวิตคุณให้แบบ flow ขึ้น โล่งขึ้น ง่ายมากขึ้นได้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วปกป้องดูแลคุณนะ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสัก 5 ใบแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราขอคำแนะนำหน่อย ขอคำแนะนำอีก5ใบค่ะ กำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความสดใส นะคะ กำลังจะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คนที่เข้ามา ต่อให้เขาเป็นคนที่อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าคุณนะคะ เขาก็จะมีความหน้าเด็กด้วยนะ เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสดใสนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันมีความกระตือรือร้นมากขึ้น เป็นคนทางไกลได้ กำลังจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ อาจจะมาผ่านด้วยเรื่องของงานก็ได้นะคะ กำลังจะมีการเดินทางแล้วได้พบเจอกัน นะคะ การเข้ามาของคนคนนี้ ให้เห็นว่าทั้งคุณและเขาจะมีความพยายาม 8 ไม้เท้า 8 เหรียญ จะมีการพัฒนาการพยายามให้ความสำคัญนี้ ให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก้าวไปข้างหน้านะ ว้าว จบเลยได้ไหมอะ <laughs> 6 ไม้เท้านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ได้รับการยอมรับถูกเปิดเผยนะคะ ได้รับชัยชนะ อ่ะ ขออีก1ใบค่ะ ลุ้นนะคะ ลุ้น เห็นไหมคะ การเข้ามาของคนคนนี้ มันจะเป็นการเข้ามาแล้วแบบเหมือน การเข้ามาของคนคนนี้จะเป็นค่อยๆของการเริ่มต้น แล้วจะพัฒนาไปด้วยความรวดเร็วนะ เพราะว่า8ไม้เท้าขึ้นมาใช่ไหมคะ มันจะมีการ ต่อให้เป็นคนใหม่ๆเลยอะค่ะ เข้ามาค่ะ มันเป็นการเริ่มต้นของคนคนนี้การเข้ามาค่ะ มันค่อยๆเป็นสเต็ปเป็นลำดับไป คุณลองดูนะคะ มันค่อยๆเรียงเป็นลำดับลำดับลำดับไปอะค่ะ ดีมากๆ ตอนนี้ใต้สำรับเป็น2ดาบ อาจจะนึกไม่ออก มองไม่เห็น คิดไม่ออก เอ๊ะ เป็นใครกัน นะ แต่เดี๋ยวคุณจะได้รู้แน่นอนนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ที่กำลังจะเข้ามาไพ่แนะนำบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆยกระดับพัฒนาไปจนถึงขั้นในการแต่งงาน6ไม้เท้าเป็นไพ่ของการรับชัยชนะเป็นไพ่ของการแต่งงานได้ด้วย10เหรียญนะคะเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์เป็นไพ่ของครอบครัวนะคะที่มันเติมเต็มในเรื่องของศักยภาพไม่ใช่แค่ รักกันเตยหอมอ่ะ มันเป็นเรื่องของแบบ รักกันแล้วแล้วมันสร้างมันช่วยกันพาสร้างทรัพย์ความมั่นคง หน้าที่การงานของทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วมันสร้างความมั่นคงที่มันเป็นปึกแผ่นมันหนักแน่นนะคะในความสัมพันธ์นี้ ชีวิตของความรักของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแล้วนะ แล้วก็เป็นอะไรที่มั่นคงมากๆนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับพลังงานความรักในวันนี้นะคะ ไม่นึกว่าจะไปถึง20กว่านาทีแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมรับฟังกันนะคะถ้าฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่แล้วถ้ามันตรงอะไรบางอย่างของสถานการณ์ของคุณนะตอนนี้เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมรับฟังเสียสละเวลากันเข้ามานะคะฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดถูกใจ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ดึงพลังงานวันนี้ไปนะถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมหวังความรักนะขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีความรักที่ใช่ความรักที่ถูกต้องความรักที่ถูกใจเป็นความรักที่ทำให้คุณอบอุ่นหัวใจไปทั้งชีวิตนะคะวันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ